สวัสดีครับ นักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นความเคลื่อนไหวของที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยที่คุณจะต้องดูเพราะคุณจะบอกไม่รู้ไม่ได้กับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา กับวาระการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2559 ในการประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่วาระการประชุมตามปกตินะครับสภามหาวิทยาลัยนะครับโดยนายกสภามหาวิทยาลัยได้เชิญชวนกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับยืนสงบนิ่งเป็นการ แสดงความอาลัยนะครับถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับสภามหาวิทยาลัยได้มีมติให้มีการบันทึกเพื่อแสดงมาความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไว้ในรายงานการประชุมในครั้งนี้นะครับโดยมีข้อความว่า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น หลังจากนั้นสภามหาวิทยาลัยได้มีการประชุมในวาระตามปกตินะครับก่อนที่ จะมีการประชุมทั่วๆไปนะครับในตามการพิจารณาตามวาระนะครับในครั้งนี้ท่านอธิการบดีนะครับได้ขอรายงานต่อสภามหาวิทยาลัยเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่มหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณะได้ดำเนินการมาในตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับเนื่องจากว่าในการประชุมครั้งก่อนยังไม่ได้รายงานต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่ามีวาระสำคัญในการประชุมครั้งที่แล้วเนื่องจากมีการแต่งตั้งสภามหาวิทยาลัยชุดใหม่นะครับท่านอธิการบดีก็ได้รายงานผลงานมากมายของ สภามหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยนะครับในกิจกรรมต่างๆที่เช่นนะครับรางวัลที่ นักศึกษาหรือบุคลากรได้รับนะครับแล้วก็กิจกรรมของความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยต่างๆเกี่ยวข้องกับการพัฒนามหาวิทยาลัยทางด้าน สี่เสาหลักนะครับที่มีอยู่ของมหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการประชุมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรายงานความก้าวหน้านะครับของคณะอนุกรรมการบูรณาการนโยบายของสภามหาวิทยาลัยที่ได้มีการแต่งตั้งไปในการประชุมสภามหาวิทยาลัยเมื่อครั้งที่แล้วนะครับในคราวนี้นะครับก็ได้มีการรายงานของคณะอนุกรรมการ2อนุกรรมการนะครับก็คืออนุกรรมการด้านการพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ Thailand 4.0 นะครับซึ่งก็ได้เปลี่ยนเป็น คณะกรรมการในการที่จะดูเรื่องของ knowledge transfer นะครับในการนำเอาองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับออกไปสู่การ หาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรือการเอาไปสู่สังคมนะครับให้มากขึ้นนะครับนั่นก็คือวิธีการนะครับได้มีการรายงานถึงวิธีการถึงเรื่องของหลักการและวิธีการทำงานของคณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการรายงานของคณะอนุกรรมการด้านวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการหาการทำโครงการนะครับที่เป็นโครงการระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับอย่างเช่นโครงการระยะสั้นก็คือเกี่ยวข้องกับการ ช่วยเหลือชาวนากรณีที่ราคา ของข้าวนะครับตกต่ำในสภาวะปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยดร.เตชบุญนาคนะครับก็รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการนะครับตามแผนปฏิบัติงานด้านส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของบุคลากรนะครับประจำปีงบประมาณ 2559 นะครับซึ่งผลการ ดำเนินการเกี่ยวกับจรรยาบรรณของบุคลากรนั้นนะครับท่านกรรมการนะครับท่านอุปนายกสภาก็ได้เห็นว่าการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ของมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการไปด้วยดีและก็ การปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบุคลากรของมหาวิทยาลัยนั้นถือว่ามีสัดส่วนที่น้อยมากนะครับ ในการดำเนินการของปี 2559 นะครับ และในครั้งนี้นะครับสภามหาวิทยาลัยนะครับได้มีมตินะครับในการ อนุมัติแต่งตั้งนะครับรองอธิการบดีฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนมชัยวีระยุทธศิลป์นะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2559 นะครับแทนรองอธิการบดี ทันทกรนะครับซึ่งท่านได้ลาออกจากตำแหน่งนะครับ และสภามหาวิทยาลัยนะครับได้มีมติอนุมัติแต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักหอสมุดนะครับ ก็คือ รองศาสตราจารย์ดร.วนิดาแก่นอากาศนะครับให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดต่อไปอีกวาระหนึ่งนะครับ ครั้งนี้นะครับสภามหาวิทยาลัยนะครับได้มีการเห็นชอบนะครับและก็พิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับข้อบังคับ ข้อบังคับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับว่าด้วยสภาวิชาการนะครับซึ่งก็คือในตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับปี 2558 นะครับได้มีองค์กรใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งองค์กรในกระบวนการด้านวิชาการของมหาวิทยาลัยนะครับนั่นก็คือสภาวิชาการนะครับสภาวิชาการตามข้อบังคับนี้นะครับ ได้มีสภาได้มีให้กำหนดหน้าที่นะครับ อยู่ด้วยกันหลายด้านนะครับอาทิก็คือด้านนโยบายด้านวิชาการนะครับให้สภาวิชาการนะครับมีอำนาจในการที่จะรวบรวมนะครับและก็จัดทำข้อเสนอแนะทางด้านนโยบายนะครับต่อสภามหาวิทยาลัยนะครับ ด้านหลักสูตรนะครับสภามหาวิทยาลัย ได้ ให้ความเห็นชอบนะครับให้สภาวิชาการนะครับมีอำนาจในการอนุมัติจัดการหลักสูตรนะครับนั่นก็คือเมื่อหลักสูตรได้รับอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยแล้วนะครับสภาวิชาการจะสามารถที่อนุมัติจัดการหลักสูตรในกรณีที่ต้องการจัดการที่ไม่เป็นไปตามหลักสูตรของปกตินะครับอาทิการจัดการหลักสูตรแบบก้าวหน้าการจัดการหลักสูตรแบบโครงการพิเศษการจัดการหลักสูตรแบบชุดวิชาเป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องของการรับสถาบันสมทบหรือสถาบันอื่นเข้าร่วมในการดำเนินการด้านวิชาการนะครับ สภาวิชาการจะมีอำนาจในการที่จะพิจารณากลั่นกรองนะครับความเหมาะสมเพื่อที่จะเสนอสภามหาวิทยาลัยเพื่ออนุมัตินะครับในการด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับอันนี้ก็จะเป็น สภาวิชาการจะต้องช่วยสภามหาวิทยาลัยนะครับในทุก กิจกรรมนะครับที่จะก่อนที่จะเสนอให้สภามหาวิทยาลัยให้ความเห็นชอบนะครับยกเว้นที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติปริญญานะครับ ก็คือการให้ กลั่นกรองนะครับเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับข้อบังคับเกี่ยวกับระเบียบด้านการจัดการศึกษาทั้งหมดนะครับส่วนการอนุมัติปริญญานั้นให้ใช้วิธีการเดิมนะครับก็คือจากคณะให้ความเห็นชอบกับทางสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการร่วมกันนะครับก่อนเสนอสภามหาวิทยาลัยนะครับเพื่อโดยที่ไม่ต้องผ่านสภาวิชาการนะครับเพื่อให้ขั้นตอนเนี่ยยังรวดเร็วเช่นเดิมนะครับ ส่วนอีก ภาระหน้าที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นภาระที่ที่ พระราชบัญญัติกำหนดให้สภาวิชาการต้องทำนะครับก็คือการขอ กำหนดตำแหน่งทางวิชาการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษหรือรองศาสตราจารย์พิเศษนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็จะต้องการเสนอของสภาวิชาการจะต้องเป็นไปตามคำแนะนำนะครับของคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการนะครับที่จะเสนอตามคำให้สภาวิชาการและสภาวิชาการก็จะเสนอสภามหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ แล้วก็มีอำนาจหน้าที่อื่นๆนะครับที่สภามหาวิทยาลัยอาจจะมอบหมายให้สภาวิชาการดำเนินการนะครับ ในสภาวิชาการนั้นนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 16 ท่านนะครับที่เป็นกรรมการนะครับมีท่านอธิการบดีเป็นประธานมีรองอธิการบดี1ท่านเป็นกรรมการมีประธานคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ ประธานสภาพนักงานหรือรองประธานสภาพนักงานคนที่1นะครับก็คือท่านใดท่านหนึ่งนะครับที่เป็นทางด้านที่เป็นคณาจารย์นะครับ แล้วก็ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็คือ3ท่าน4ท่านนี้ก็จะเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีกรรมการที่เป็นผู้แทนนะครับจากกลุ่มสาขาวิชา3กลุ่มสาขาวิชาคือกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพกลุ่มสาขาวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ มีผู้แทนนะครับ3ด้านด้วยกันนะครับด้านละ1ท่านนะครับ3ด้านก็คือผู้ทรงวุฒิภายนอก1ท่านผู้แทนคณบดี1ท่านนะครับแล้วก็ผู้แทนอาจารย์ประจำอีก1ท่านนะครับรวมด้านละ3ท่าน3ด้านก็9ท่านนะครับ โดยที่มีรองอธิการบดี1ท่านที่อธิการบดีมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ และก็มีผู้อำนวยการสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการนะครับเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการนั่นก็คือทางสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการจะเป็นฝ่ายเลขานุการของสภาวิชาการนะครับซึ่งที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยได้ให้ความเห็นชอบข้อบังคับเรื่องนี้เป็นการเรียบร้อยนะครับเมื่อหลังจากนี้นะครับมหาวิทยาลัยก็จะดำเนินการให้ได้มาซึ่งกรรมการให้ครบทุกด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการผู้แทนคณบดีและคณะกรรมการที่เป็นผู้แทนอาจารย์ประจำที่ต้องมาจากการเลือกของที่ประชุมกรรมการบริหารนะครับ ในการประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับหลังจากนั้นสภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้พิจารณาเกี่ยวกับการข้อซักถามของพนักงานสภาพนักงานนะครับเกี่ยวข้องกับการ เลื่อนเงินเดือนนะครับของประจำเดือน ในรอบ 1 ตุลาคม 2559 นะครับซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้ มีมตินะครับว่าให้ทางฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยนะครับดำเนินการประชุมร่วมกับกรรมการสภามหาวิทยาลัยที่เป็นผู้แทนและก็ประธานสภาพนักงานนะครับเพื่อที่จะ หาข้อยุติหรือเพื่อที่จะหาข้อมูลในการที่จะดำเนินการเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยต่อไปในโอกาสต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อเป็นการรักษาประโยชน์ของ พนักงานหรือ ทั้งหมดนะครับให้ดำเนินการในการปรับเลื่อนเงินเดือนโดยวิธีการที่มหาวิทยาลัย เสนอไปก่อนนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในภายหลังก็จะมีการแก้ไขเฉพาะส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วน ก็ทำให้ในก็จะมีการปรับเงินเดือนนะครับของพนักงานมหาวิทยาลัยในของเดือนตุลาคมประจำเดือนตุลาคม 2559 นะครับซึ่งจะเริ่มจะมีการจ่ายในเดือนธันวาคมนะครับก็ตามที่ท่านรองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลได้เรียนต่อบุคลากรไปแล้วนะครับ และนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัยประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2559 ครับสำหรับท่านที่สนใจต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้หรือติชมรายการสามารถที่จะติดต่อด้านล่างนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ